สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้กะมาพบพ้อกับช่องสาวจินดาบ่าวสวรรค์คือเก่า มื้อนี้เฮาสิพาไปแย่ไข่มดแดงเนาะกับแม่เฮา ไปเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ ตอนนี้แม่เฮากำลังหาเลาะหาฮังมดแดงเนาะ
แดงมาใส่แกงปลา
แย่มดแดงมาใส่แกงปลาเพิ่นว่า มาลุ้นนำกันว่าสิได้จักฮังมื้อนี้ เอ้า เห่าหยังบัดนี้
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย หามดแดงฮะ กินได้ฮะ
<laughs> นึกว่าฮังมดแดงอันนั้นเนาะ หาฮังต่อไปบัดนี้
เลาะหา
พอแล้วเนาะฮังนี้ พอแล้ว พอแล้ว
ออกเด้
เออ
แดงคุอยู่หัวเด้ มันไข่หรือบ่
จักมันสิไข่หรือบ่เพิ่นว่า
สิได้
เอ้า ไข่มันตกลงเบิดแล้ว โต่งบ่ได้ถืก เจ้าโต่งบ่ได้ถืกเด้แม่
โต่งบ่ถืก
อันเด้ ไข่มันคุลงเลย
มันบ่ไข่คือแต่หัวปี
มันก็พอได้อยู่แล้ว ใส่แกงปลา
มีบ่
นี่เนาะ พ้ออีกแล้วเนาะ เพิ่นกำลังหาวิธีการแย่ของเพิ่น ผู้ เพิ่นแย่ฮังใหญ่ก่อน เพิ่นแย่ฮังใหญ่ก่อนพู้นแล้ว ผู้ ฮะ
เอาขึ้นบ่ได้ โอ้ย
มันจะกรีด มันเอายาก ตกลงเบิด
อยู่กรีด ไปกิน
มีอยู่บ่แม่
มีอยู่เลยค่ะ เห็นบ่ ตกลงอยู่
อันนี้คุลงอยู่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ ไข่มันคุลงเทื่อละไข่ เทื่อละไข่ เห็นบ่
ฮังมันน้อย
ฮังน้อยตัวนี้
ตัวใหญ่ฮังกระตาบ่ถืก
ฮังใหญ่นะกระตาบ่ถืกซ้ำ เออ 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 มดแดงกัด เอาเข้าไปใกล้แล้วก็มดแดงขบ เออ
น้อย
ฮังน้อยอีกตัวนี้ก็ได้ สิมีอยู่บ่เนาะ
อยากว่าวให้หัง บ่หลายบ่หลายหังน้อย
บัดนี้ ต่อจากห้างเรียนขึ้นมานี่
ตัวนี้คืออยู่
ไส คือยังบ่เห็นตกอยู่
เด้ฮะ
อันนี้ตกแล้วเนาะ เข้าเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะเพราะว่ามันต่ำ ฮังมดแดง
เด้เห็นบ่มันลงเด้เด้เด้
อ้าวอยู่กระต่าย <laughs> ตรงกระต่ายมันเชิงๆ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับ ขุลงแล้วขุลงแล้ว ผู้ขุลงแล้วผู้
โอ้ย
โอ้ยโอ้ย อ้าเหี่ยลงแล้วแม่
เฮียลงมาใส่
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเบิดแล้ว
แม่เป้งมันบ่อยากผูกออกเนาะ
แม่เป่งขาวๆเนาะแม่
เหี้ยติ
แม่เป่งขาวแบบนี้เลยนี่มันเหี่ย
เด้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  มันบ่เอาเขา
หาหังใหม่ต่อไปแบบนี้ เฮาก็สิแหย่คือกันหั่นแหละแต่ตอนนี้ ถ่ายคลิปก่อน รอบสองเลยเนาะที่มาแหย่ไข่มดแดงรอบก่อนมาก็ไปกับบ่หารอบก่อน เขาดงรอบก่อน รอบนี้เลาะตามทุ่งนารอบนี้ บรรยากาศ หอบๆเนาะ ดอกอินทีกำลังงามๆเลยช่วงนี้
หังน้อย
หังน้อยตัวนี้
ไข่บ่
ไข่อยู่บ่
ตั้ง เด้
ไข่อยู่เนาะสองสามไข่
เด้ หังมันน้อย ถ้าหังใหญ่
สิมีบ่ อ้าวมีได้แม่
นี่
ป้าเบิ่งดูนี่เบิ่งดูนี่มาแล้วมาแล้ว หังนี่เนาะใหญ่คักกะลีผู้
เออ เด้
คู่ลงโคบๆ อ้าวแม่มันบ่ได้ถือปากกระต่าเลยนี่นะ
ว้าย
<laughs>
มันขึ้นไปถึงกระจาย
คู่ออกแล้ว ตอบแสงแดดตัวนี้ อู้คู่ลงขี้ดินพู
เด้มันตอกก็ลงมา
ต่อก็บ่เห็นดอกไข่น้อยๆเองเนาะถ้าเบิ่งบัดปิดคลิปพู้นแหละ ว่าสิได้หลายได้น้อยส่ำใดก็นี่ก็เบิ่งตอนแหย่ ฮังมดแดงกะฮังใหญ่ก็บ่อยากมีปานใดเนาะ เพราะว่ามันหลาแล้ว ถืกปากกระต่ายบ่น้อ
สูง
พอแล้วอยู่ปลายหม่วงพู้นสูงคักสูงแน่ฮังใหญ่กะดักกะด้อ ไข่หลายอีหลีแม่ ฮักคนเบิ่งนี่คือสิบ่เห็นดอก <laughs> เห็นแต่เฮานี่แหละ ได้ขุลงมาแหละ ถือกระเตาะทุกไข่ทุกเม็ด ผู้ความสูง
ปลายม่วง
ปลายหม่วง กดใส่หะ
อันนั้น
มัน ฮะ
แป้งมันออก
แม่เป้งมันจังบ่ออกบ่ อันนี้สูตรแม่เฮาเนาะ
มันแป้งมันออก
หักผดใส่
มันแป้งใหญ่นะ
แม่เป้งไงมันจังบ่ออกเพิ่นว่า บรรยากาศมื้อนี้แดดคักอีหลีมื้อนี้
เหยียบมันก็ได้ขุด
ต้นขี้เหล็ก พอแล้วจ้า นี่ฮังมดแดงนี่ ยื้อขึ้นไปยังอยู่เทิงนะหรืออยู่เทิงก็มี
หมดแล้ว อ่อนไหมนี่นะ
นี่เด้ สองหัง แต่ก็บ่ใหญ่ปานใด
นี่ มา
ผู้ลุมออกมาแล้ว
มาชมมาชม
บ่ส่งก็ลองเบิ่งมันก็ หังมานหังบ่มานหั้นแหละเนาะ
ฮะ <laughs> ตัวนี้ตัวนี้
เลาะห้วยต่อบาดนี้ หลังจากที่เลาะทุ่งนาก็มาเลาะห้วย น้ำห้วยก็บ่ลึกดอก เพราะว่ายามนี้มันบ่ลึกปานใด ยามนี้น้ำห้วยมันไม่ลึกครับผม บรรยากาศแดดคักอีหลีพ่อแม่พี่น้อง ย่างเลาะห้วยต่อไป หาเบิ่งไข่มดแดงให้แม่แย่ <laughs> พอดีอยู่เนาะบ่แดดบ่ร้อนปานใด แต่ว่าแดดอยู่แต่มันก็ลม มันก็เลยพอไปหากินก็ได้ อันนี้เลาะห้วย ม่วนๆ ฮังมดแดงก็ พอได้ แหย่อยู่เนาะ ອີຫຍັງ ໝໍໝໍກໍມານຳ. ບໍ່ໝາ ມີແຕ່ປ່າແກ່ແຫຼະແຖວນີ້. ຫ້ວຍຂາວເນາະ ນີ້ຄືຫ້ວຍຂາວ ບໍ່ແມ່ນຫ້ວຍກິມາເດ້ ຫ້ວຍຂາວ. ຈຸກກະຕາເຂົາໃຫ້ແດ່ວະ. ແຍ່ໄຂ່ມົດແດງຍົວໆຈ້າ.
ແຕ່ມັນຕົກລົງກໍບໍ່ເຫັນ ມັນຢູ່ພື້ນ
ງົດຕຳສາດອີກມື້ນີ້ ເມືອພຸ້ນແຫຼະຈຶ່ງຊິຕຳ.
ໂດຍ
ເບິດລະມັ້ງ. ຢ່າງສູງໂຕນີ້. ຄວາມສູງເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງ ຫາກິນຕາມວິຖີຊີວິດ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເນາະ ເພາະວ່າມີແຕ່ໄປຫາແບບນີ້ແຫຼະກັບແມ່. ມື້ໃດບໍ່ໄດ້ຕຳສາດ ບາງທີກໍມ່ວນໆ ມ່ວນໆ ມ່ວນຄັກ.
ອ້າຍ ເຫ່ຍແລ້ວ ງາໄມ້ນ້ອຍມັນບີບ.
ໂອ້ຍ ເຫັນອີກແລ້ວ ຢູ່ຕົ້ນມ່ວງຮັງນີ້. ຮັງນີ້ຕໍ່ບັດນີ້. ຮະ ສະອອນໝາກມ່ວງເຂົາເຈົ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂພດໂພວ່າເດິກດົກ <laughs> ໂອ້ຍ ຈົນເວົ້າບໍ່ຖືກແລ້ວເນາະ. ໂພດໂພວ່າດົກພຸ້ນ ມີແຕ່ຕົ້ນໝາກມ່ວງ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນໝາກມ່ວງຫຍັງວະ? ສຸກຫຼາຍໝາກອີ່ຫຼີເດ້ແມ່. ໂອ້ ມີແຕ່ໝາກມ່ວງສຸກພຸ້ນນະ. ເບິ່ງ ລັກກ່ອນຈັກໝາກເນາະ.
ມັນກໍ
ຍັດໂບກເດ້ເນາະ.
ເອົານຳ ເກັບເອົານຳ.
ໂອ້ຍ ປິດເອົາຄາຕົ້ນເລີຍເນາະ ສົດໆນີ້. ປິດເອົາຄາຕົ້ນສົດໆເລີຍເດ້ນີ້. ວ້າໂທ້ ນ້ຳລາຍໄຫຼເລີຍພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ຍັດໂບກເນາະ ໃສ່ເຂົ້າປະ ແຊບຄັກ. ໝາກທີ່ມັນຫຼົ່ນເອງຕາມທຳມະຊາດເດ້ນີ້. ເກັບມາຍັດໂບກກ່ອນເນາະ. ລາວກໍບໍ່ເຫັນເກັບເນາະແມ່. ພຸ້ນນະ อ้าโธ่ เหลืองคักขนาด สีแบบอย่าคือหมากม่วงแก้มแดงแต่มันบ่แม่น <laughs> จักหมากม่วงอิหยัง ม่วงซ้อบ่แม่ ไต่ขวาเดื่อก็ต่อบาดนี้เนาะ เฮาบ่อยากหยั่งน้ำ <laughs> สูงโพดโพอยู่ปลายเดื่อ พิลึกว่าเพิ่นสูง สูงใดสูงว่า หลังจากที่เฮาแหย่มาแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าสิได้หลายส่ำใด มาเบิ่งมาเบิ่ง แม่เฮาสิเคลียร์ขึ้นให้เบิ่ง โอ้ย เพิ่นเอาใบไม้ปกเนาะ
แม่เป้งมันออก
มีแต่ไข่ใหญ่ๆพะนะผู้
นี่นี่นี่
ไข่มดแดงยั่วๆจ้า อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เนาะ กดมากระดิ่งนำจั่งสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเฮาเนาะ ไปแล้ว สบายดี